พระพุทธรูปสำคัญสำคัญหลายองค์มีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์บางประการ ประการหนึ่งได้แก่ การลอยน้ำมาของพระพุทธโสธรหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อโสธร ก็เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่มีความเป็นมาเช่นนี้ หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองสำริด หน้าตักกว้างประมาณหนึ่งศอกเศษ ปางขัดสมาธิเพชร แต่ได้เสริมแต่งขึ้นจากเดิมโดยพอกปูน ลงรักปิดทองให้เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตักกว้างสามศอกห้านิ้ว พระเนตรเลียนแบบพระสมัยล้านช้าง หรือที่เรียกว่าพระลาว ได้บูรณะหรือสร้างขึ้นในปลายกรุงศรีอยุธยา หรือต้นสมัยรัตนโกสินทร์ ประวัติหลวงพ่อโสธรนั้น ตำนานไม่ได้กล่าวไว้ให้เป็นหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง หรือสร้างเมื่อพุทธศักราชใด ทราบตามที่เล่าต่อๆกันมาแต่เพียงว่า ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือของไทย มีพระภิกษุสามองค์พี่น้อง เรียนพระธรรมวินัยแตกฉานแล้ว ก็จำแลงกายเป็นพระพุทธรูปลอยลงมาตามลำแม่น้ำ องค์หนึ่งได้ลอยไปจนถึงแม่น้ำแม่กลอง และไปปรากฏผุดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ชาวประมงได้พร้อมใจกันอาราธนาขึ้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนชาวสมุทรสงคราม เรียกกันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมมาจนทุกวันนี้ องค์ที่สองได้ลอยวนไปวนมาและมาผุดขึ้นหน้าวัดหงส์ เล่ากันว่าที่วัดนี้เดิมมีเสาใหญ่ที่มีรูปหงส์อยู่บนยอดเสานั้น จึงได้ชื่อว่าวัดหงส์ ต่อมาหงส์ที่ยอดเสาหักตกลงมาเสียชำรุด ทางวัดจึงเอาธงไปติดไว้ที่ยอดเสาแทนรูปหงส์ จึงได้ชื่อว่าวัดเสาธง แล้วต่อมาก็เกิดมีพายุพัดเสานี้หักลงส่วนหนึ่ง จึงได้ชื่อว่าวัดเสาทอน จากนั้นชื่อนี้ได้กลายไปเป็นวัดโสธร ประชาชนพลเมืองจำนวนมากได้พากันหลั่งไหลมาอาราธนาฉุดขึ้นฝั่งแต่ก็ไม่สำเร็จ ขณะนั้นมีอาจารย์วิเศษผู้รู้คนหนึ่งสำเร็จไสยศาสตร์รู้หลักและวิธีอาราธนาจึงได้ทำพิธีปลูกศาลเพียงตาบวงสรวงกล่าวคำอัญเชิญชุมนุมเทวดาอาราธนา และได้ใช้สายสิญจน์คล้องที่พระหัตถ์ของพระพุทธรูปก่อนจะฉุดลากขึ้นมาบนฝั่ง พระพุทธรูปจึงเสด็จขึ้นมาบนฝั่งเป็นที่ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งของชาวเมืองจากนั้นได้พร้อมใจกันอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในพระวิหารวัดโสธรและเรียกนามว่าพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรตั้งแต่นั้นมา ส่วนองค์สุดท้ายคือหลวงพ่อโตที่ได้ลอยไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ประชาชนละแวกนั้นก็หลั่งไหลมาอาราธนาฉุดขึ้นฝั่งเป็นการใหญ่แต่ก็ฉุดขึ้นไม่ได้ เล่ากันว่ามีประชาชนพากันมาฉุดนับได้ถึงสามแสนคนจึงเรียกสถานที่นั้นว่าสามแสน ภายหลังจึงเพี้ยนมาเป็นสามเสนและเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ จากนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ก็ลอยไปผุดขึ้นที่คลองสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ ประชาชนจึงได้อาราธนาขึ้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดพลับพลาชัยชนะสงครามหรือวัดบางพลีใหญ่ตราบจนทุกวันนี้ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากอีกรูปหนึ่งของเมืองไทย